เริ่มทำการ เคลียร์ต้นไม้ออกครับโหมันมีแบบมีต้นไม้เยอะต้นมะม่วงต้นไผ่อะไรเงี้ยครับ กว่าจะเลื่อยออกทีละต้นนะเพื่อนๆ ก็ ยาวไปประมาณ2ไร่ครับ2ไร่เกือบ3ไร่ครับก็กำลังจะทำโปรเจกต์ สนามบีบีกันนะครับสนามบีบีกันชัยนาท ของร้านHUDCHEWเองครับก็รองรับเพื่อนๆครับจากต่างจังหวัดจากนู่นจากนี่ครับ ก็เป็น โปรเจกต์ใหม่นะครับที่กำลังเริ่มทำกันนะครับที่หลายคนสงสัยว่าผมไปไหนผมหายไปไหนก็ผมยุ่งๆอยู่กับการตัดเองครับตัดต้นไม้เองนะครับต้นไม้ที่คุณตาผมปลูกนะครับแต่แกเสียไปแล้ว ก็ต้องตัดครับเพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่ในการ ดำเนินธุรกิจโอเคขอบคุณครับ วันนี้ผมเอาบาเรต้ามายิงให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้หายคิดถึงกันนะครับเดี๋ยวทักไลน์มาถามผมตลอดว่าพี่หายไปไหนไม่ลงคลิปเลยไม่ได้หายไปไหนเลยครับ นะผมก็ทำงานนี่แหละครับยุ่งๆไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะครับโอเคบาเรต้าของรีเทครับเพื่อนๆตัวนี้ก็สีเงินเงาเป็นของรีเทไม่สามารถจะยิง full auto ได้แค่ semi นะครับตัวนี้ก็ทนนะครับแข็งครับนี่โอเคเอาแจมเลยเดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคแจมก็แก้ไขครับ บรรจุเต็มไหมครับ นี่ครับเพื่อนๆบาเรต้ารีเทครับ ถ้าเกิดว่ามองแบบ ไม่สะท้อนกับต้นมะม่วงเนี่ย มันจะสีมันจะสวยกว่านี้ครับมันจะเป็นสีเงินเงาเลยแต่นี้มันคือสีของปืนเป็นเงินเงามันสะท้อนกับใบมะม่วงครับมันเลยเป็นแบบนี้นะโอเค นี่บาเรต้ารีเทครับเพื่อนๆสวยๆครับยิงสนั่นหวั่นไหวครับ หนักมากครับ นี่โอ้โหมี safe ด้วยครับ ปลด แล้วก็ปลด safe เดี๋ยว โอเคนี่ฟังเสียงไกลครับเพื่อนๆนี่เสียงนกที่ฟาดกับเข็มแทงชนวนโคตรเพราะเลยครับบาเรต้านะนี่ marking ร่องลึกครับสวยๆโอเคชอบถูกใจก็ไลน์เดิมครับ @HCBB กันขอบคุณครับ